อันนี้ที่ซ่อมทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อเสร็จจากการที่เราได้ความลึกที่เราคิดว่าเหมาะสมแล้วเราก็จะเอาหน้าดินมาแทนที่ใช่ไหมครับ
ครับ
หน้าดินเราก็จะเลือกจากพื้นที่ ตรงนี้เลยใกล้ๆเลยอ๋อช่วงนี้ครับ กำลังเตรียมหน้าดินนะครับ ก็มาใส่ ก็จะนำหน้าดินมาใส่ จน ได้ระดับ นะครับกับพื้น ที่ถูกตักหายไปนะครับ หน้าดินที่ว่าก็คือหน้าดินจริงๆเลยนะครับ ตักมา จากผิวดินนะครับ เราจะเพิ่มหน้าดินไปเยอะสักหน่อยต่อยใช้ประมาณกี่ ถังเล็กๆเนี่ยครับประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณสี่ห้าถังครับ
สี่ห้าถังนะเพื่อให้มีสารอาหารเพียงพอนะครับ หลังจากนั้นก็จะปรับหน้าดินนะครับโดยใช้ มือเกลี่ยไป หลังจากนี้ก็คือ เตรียมต้นกล้าลงเลยใช่ไหมครับ แล้วเราเอาแกลบโรยนี่จะโรยประมาณยังไงครับ
มันให้ห่างจากต้นกล้าครับ
โรยห่างจากต้นกล้านะครับ โรยเพื่อที่จะรักษาระดับความชื้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และที่ต้องโรยห่างจากต้นกล้านี่เอ่อเหตุผลเพราะว่าอะไรครับ
เพราะเวลาแก่มันร้อนครับไปโดนต้นกล้า
ครับ
มันต้นกล้าเหี่ยวได้ครับ
อืมครับ
ตรงกลางเว้นไว้ใช่ไหม ไม่ให้ใกล้
ครับ
ไม่ให้ใกล้สักนิ้วหนึ่งสองนิ้วเนาะ
ครับ
ไม่ให้ใกล้โคน ด้านนอกใส่ ใส่ได้ อืม
อันนี้ก็คือ
สูตรล่าสุด
ครับ
นะ
ครับ
อันนี้สูตรล่าสุดนะถ้าถ้าสูตรนี้ไม่ได้คือไม่ได้แล้วนะ
ครับ
คือคืออันนี้คือสุดยอดแล้ว
สูตรนี้บ่ได้ก็คือบ่ได้
อืม ต่าง จากเดิมเยอะไหมดัง
เยอะค่ะ
สูตรนี้นะ
ค่ะ
โอเค อืม ระวังสายน้ำ แดงเอาต้นกล้าหลบเขา อืม ถ้าเราจะมาปลูกข้างล่างนี่ก็ไม่รอดเลยเนี่ย น้ำ เน่าหมด อืม เอา ดิน ซึมผ่านน้ำง่าย ดูดูแล้วประมาณห้าหกถังอะเนาะ
ครับประมาณนั้นครับ
อันนี้หก
อืมหกหกเท่ากันก็ได้
ที่ที่ยืนนับอยู่หก
อืม จะได้เป็นสูตรไง ถ้าถ้ามันพลาดไปเราเราจะได้ปรับเปลี่ยน เพิ่มเติม ถ้าพอดีแล้วก็โอเค เมื่อกี้ได้ยินเสียงไอป่ะ ฮะ
นู่นข้างบน
หืม ข้างบนเหรอสะท้อนเหรอ
นู่น น่าจะเป็น สองสาว
อืม มาเนี้ยเนาะ โอเค หลังจากนั้น เกลี่ย ทำเป็น เหมือน ร่องเฉพาะแตงโมเลย อ้าว ไม่ต้องแยกก็ได้มั้งเนาะ ซ้ายขวาเลยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแยกกันเอง รากมันจะได้ไม่ขาด ได้ไม่ต่อยแบบนี้
ได้ครับ
เออลองเอาแกบมาให้เขาดิ
เก็บด้านนู้น
แกบ
ซ้ายมือ
อืมเอา แกบล้อมรอบ ห่างจากต้นประมาณสักสองนิ้ว ไม่ให้ ไม่ให้ถูกต้นต้นมันอ่อน แกบมีคายไง เออ เว้นไว้ ด้านนอกปิดความชื้นไว้ กันหญ้าด้วย ประมาณนี้เนาะ ต้นแบบ อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นโดยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี